อันเองเหรอคะ E E C แปลว่าเห็น B ผึ้ง เออสะกดสระอี อันนี้ก็สระอีเหมือนกัน C ทะเล อันนี้ sea เห็นเนี่ยคุณครูมีสื่อเยอะเลยนะเนี่ย เนี่ยเป็นสระ เยี่ยมเยี่ยม
นี่
คืออะไร
ไหมล่ะ
อ๋อ
เซอร์
S ใส่เทียเดียวเลยนะได้เป็นทะเลเลยนะ
E E
sea ทะเล
ไม่เราก็ให้เด็ก
จับคู่
คือตอนแรกเราก็สอนเด็กใช่ไหมสอนเด็กจากนั้นก็ให้เด็กทำเอง
ทำเองแบบไหน ประดิษฐ์
หมายถึงว่า อ่ะ สมมติ ให้เด็กคนหยิบมาใส่เองนะ
อ๋ออ๋อเข้าใจเอาภาพใส่แล้วก็เด็กว่าใส่
เด็กก็จะหยิบ เด็กเขาจะแข่งกัน
อันนี้อะไรบีนเหรอบีน
บิน
เด็กแข่งกันทำก็ต้องมี
ใช่เด็กเด็ก
การ์ดแบบนี้สองชุด
ไม่ใช่ เอาทั้งหมดเลยออกมาแข่งกันเลย ใครจับได้ก็เอามาขึ้นมาคุณครูก็ชมเชยเขาก็ดีใจ
อ๋อ
เอาแย่งกันเลยนะนี่ไม่ใช่ธรรมดาแย่งกันเลย
ใช่ ม่วนได้เหรอ สนุกนะแบบเนี้ย
เล็กๆใช่ไหม
ค่ะ
นี่เนาะเบอร์ตัวเด็ก
เอาบัตรเลยนะ
จั บภาพ
อืม
จับคู่ภาพคำศัพท์โอ้ยอันนี้มันหลุด
อย่างเช่น
ใช่ไหม อันนี้เขาก็ไว้ข้างล่างไว้เป็นแถวเป็นข้างล่าง ข้างล่าง เราอาจจะจัดระเบียบมันกาวรูดแล้วตอนนี้ กาวรูดแล้ว แล้วก็ให้เด็กเนี่ย เอาคำศัพท์ขึ้นไปใส่ใช่ไหมเช่น hill แปลว่าเนินเขาใช่ไหมคะเนี่ย hill เนินเขา
อ๋อ
bag กระเป๋า wall ฝา wall
ว้าว
ฝาผนังผนังหรือกำแพง
กระดัง ดีมากเลยค่ะ
play เล่น บอลลูกบอล bell กระดิ่งเจ็ตเครื่องบิน blue cap ไม่ใช่ cap เอ้า cap อยู่ตรงนี้ <laughs> อันนี้บอลอันนี้ cap
ประมาณนี้เนาะ
แล้วก็ whale มันก็จะได้แบบนี้ ถ้าเรามีให้เด็กสองคนต่อหนึ่งชุดใช่ไหมก็ให้เขาแข่งกัน เราจะทำแบบนี้
อ๋อคนไหนจะ
15ชุด
เซ็ตก้อนมาดิ
ก็ให้เขาแข่งกันสนุกเด็กชอบ
แล้วกระดานคุณเรียนทำเองเหรอ
อันนี้โรงเรียนแจกให้ไง
หรือซื้ออันเท่าไหร่ อ๋อ อ๋อใช่ใช่
ที่หนูว่าจะพาทำ